ห่างหายไปหลายวัน สอสะมะปิ สวัสดีครับ หน่อแรกเลยนะครับเด้อนี่ <laughs> อภิมหาหน่อไม้ไผ่ป่า บ้านบักสอยินดีต้อนรับครับ อุ้ย ครับ ตาอภิมหาหน่อไม้ครับมื้อนี้ อุ้ย สับแล้วต้องเอาได้ครับ สุดเลิศงานนี้ แต่ละหน่อนี่เด้อครับเด้อ อาจจะมีแบบเป็นกิโลนะครับ แต่ละหน่อ โอ้โหย ต้องบอกว่านี่คือดงหน่อไม้เหี่ยวนะครับเด้อ พุ้น สุดเลิศ โอ้ย ป๊าด โอ้ย ทำไมเนี่ย มุมเมื่อกี้มันย้อนแสง อุ้ย จนขึ้นขน เลือกเอากอละหน่อสองหน่อ เอาแต่บักรุ่นละโลขึ้นไปพุ้นละครับ มื้อนี้ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องประชาชน โอ้ย กำบ่หุ้มเลยครับนี่ ส่ำแขนส่ำขา ขอกองไว้นี่ก่อนเด้อครับเด้อ คือว่ามันอะละอารานแล้วนะครับ โอ้โห หอมมากครับ สุดยอดครับท่านผู้ชม อุ้ย หน่อ ป๊าด กองเอาครับ โอ้โห สุดฤทธิ์ โอ้โห ชั่ว โอ้โห กระเด็นกระดอนนะครับเด้ ไป ต้องเบิ่งจักดีนะครับ ก่อนสิเอา โอ้โห บ่จั่งซั้น เอาไปบ่เบิด เลือกเอาคือเก่าหั่นล่ะครับ อย่าว่าบักสอเด้อ พุ้น แดงๆ แนวนี้ล่ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มคัก เอาลงมาข้างล่างแล้ว เลือดเลย พุ้น หน่อต่ำ หน่อเหี่ยว ลงตรึง โอ้ย งามคัก เป็นครับหน่อหนึ่ง ชึบ โอ้ย จังซี่ก็คือว่ายังบ่เอาเลยครับ เอาไว้ซะก่อน โอ้โห อย่าลงไปเลิกเด้ มันไม่ดี พุ้นน่ะ ใหญ่กว่านี้ก็ไผบงไผบ้านแหละครับ โอ้โห อุ้ย ที่สุดของที่สุด ที่บักสอหายไปหลายมื้อบ่แม่นหยังเด้อครับ บ่ค่อยมีออเดอร์เข้านะครับ สอก็เลยบ่ค่อยได้มานะครับเด้อ ตอนนี้สต็อกหน่อไม้ส้มครับ มีอยู่ครับ ท่านผู้ชมที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับเด้อ นี่นะ นี่แหละครับ แถวบ้านสอเพิ่นหาอยากหากินซื่อๆ ครับ หน่อนี่ส่ำขา บ่ได้ขอมาซื่อๆ เอฟ หน่อนี้คือบักเอฟ โอ้ย เอาออกมาชมชัดๆ เลย เหลืองมากๆ เลือกเลยเด้อครับเด้อ เพิ่นอยากลังแหน่จักหน่อยนะครับ <laughs> จึ๊บ เอาเจ้า เจ้า เจ้า ปลายมันมื่น ปลายมันมื่น โอ้ย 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 อย่าเด้ ข่อยบ่ลงไปเอาเด้ <laughs> โอ้ย หลายคัก อีกแล้ว อีกแล้ว เฮ้ย สองฝั่งห้วยนี่บ่ได้มีหยังเลยครับ มีแต่กอไผ่ป่าเลยครับ สองฝั่งห้วย เอาลงไป มันเห็นเจ้า เฮ้ย เขาเรียกว่าหน่วยจู่โจมนะครับ <laughs> เป็นจั่งใดเพิ่น คือเป็นตาคักแท้ จักบาทก่อน หน่อดินยักษ์ สองเลยงั้น สองหน่อ 2 โล มันโก้จังเลย เฮ้ย มันมุดเข้ามาในหลืบ ต้องใช้สัมผัส คัก แดดกำลังออกเลยครับเด้อ ท้องฟ้าเป็นมืดๆ ครึ้มๆ จักหน่อย สลับกับแดด เจ้ามาเบิ่งหน่อไม้บาด โอ้ <laughs> นี่ครับ รุ่นสุดเลิศจังซี่ครับ รุ่นหน่อไม้ส้ม เทคนิคการเลือกหน่อไม้ส้มนะครับเด้อ ถ้าสิให้กินไว้นานๆ เฮาต้องเอาหน่อเหี่ยวที่มันเป็นฮูแล้วนะครับ เฮ็ดไว้เป็นปีก็บ่เน่าครับ หน่อไม้ส้มแบบนี้นะครับเด้อ นี่คือเทคนิคจากสูตรโบราณบ้านบักสอเลย โดยเฉพาะซุมนี้นะครับ โอ้โห ย่าน 2 โลอยู่ครับแต่ละหน่อ <laughs> หนักคักหนักแน่ แต่ว่าก็คุ้มค่าอลังการนะครับมื้อนี้ โอ้ย สีสันงามคักงามแน่ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับผม